อัตราชนะต่ำเกินไป <laughs> มีใครให้ต่ำกว่านี้ไหมครับถึงเวลาโหดแล้ว วอลเลนเจ็บนะวอลเลนเจ็บ เจ็บนะทุกคนต่างก็เจ็บนะครับเพราะว่าโดนน้องยุ้ยโหมดจริงจังเข้าไปนะครับไม่มีใครทนไหวนะครับ เจ็บจัดนะเจ็บจัด ตายนะฮะเรียบโดนสะเก็ดเข็มนะจิ้มหลังเละนะฮะ โจ๊กเกอร์ก็กลับมาเจ็บแล้วครับทุกคนต่างเจ็บปวดรวดร้าวนะฮะโดนมีดทิ่มแทงหัวใจน้องยุ้ยสวยเกินไป โอ้ยอมอมอมเอออมสวยอมได้ดีพ่อหนุ่ม ฟิกทำไมครับอดใจไม่ไหวอยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ตายนะฮะ ตายนะฮะ เรียบร้อยตายอีกแล้วครับน้องยุ้ยโหมดเอาจริงนะฮะ เจ็บนะเจ็บครึ่งหลอดแล้วครับยังไม่ทันโหดก็ครึ่งหลอดไปก่อนนะครับ เจ็บนะลิเลียเพิ่งกลับจากบ้านมาก็ครึ่งหลอดแล้วฮะ โดนนะฮะโดนเจ็บนะเจ็บแบบสาหัสสาหัสนึกว่า hack map นะจังหวะนี้มีแต่คนบาดเจ็บจากน้องยุ้ยนะครับตีป้อมแล้วครับตีป้อม เป็นไงโดนขัด ulti นะโดนโดนน้องยุ้ยขัด ulti นะครับเจ็บหนักนะฮะคิดผิดมาหันที่เอาฟอร์เรนมา roam นะครับเอาโจ๊กเกอร์อยากลองของนะครับโจ๊กเกอร์บอกเจ็บจริงหรือเปล่าอยากรู้อยากรู้นะว่าเจ็บจริงหรือเปล่า เอาตายนะลิเลียแบบตายแบบงงๆอีกแล้วนะครับ เจ็บนะฮะใครเดินผ่านก็ต้องครึ่งหลอดกันทุกคน <laughs> เชื่อไหมเกมนี้ลุง damage เยอะสุดรับประกันเลยเล่นกันไม่ได้นะฮะโดนกดโคตรหนักนะฮะ มีเหมือนมีคนแค้นนะโดนขัด ulti แล้วนะครับโอ้ยเจ็บช้ำนะเจ็บช้ำดอกก็เบ้าไปฟ้องเพื่อนก็ไม่ได้นะเขินนะครับโดนน้องยุ้ยแกล้งนะฮะ ที่ ulti หนีนะครับ อุ้ยฉีขนาดโดนเม็ดเบาๆนะโดนเม็ดเบาๆเกือบหลับนะครับครึ่งหลอดนะ เรียบร้อยนะครับโดน ulti อัดหน้าเข้าไปนะครับโดนยุ้ยกระโดดถีบหน้านะครับ เฮ้ยมีคนจะเอาอย่ามายุ่งกับน้องยุ้ย ฟอร์เรนจะตายแล้ว <laughs> เดินถือดาบมาหล่อๆนะฮะ โอ้โหแบบ <laughs> ปักโอ้เรียบร้อย อ้าวโดนขัดอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้บอกเลยโคตรแรงนะครับ เฮ้ยอย่านะตัวเองโคตรแค้นเลย เออ <laughs> วันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอะดาบในมือสั่นแล้วนะ โอ้โหเจ็บนะครับ อุ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้วครับ เรียบร้อยนะฮะ อ้าย <laughs> โดนแล้วโดนเล่นแล้วตายแล้วหนึ่งฝั่งนู้นจะเอาให้ได้เลยตัวนี้หน้าหมันเขี้ยวจริงๆไอ้ฉีมันทำลุงเสียทรงอ่ะโจ๊กเกอร์นี่ออกทอยมาแล้วนะครับจังหวะนี้อู้อู้อู้กองทัพรถม้าปุ๊บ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 เรียบร้อยป้อมแหกมาละตัวโหดมาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละชิบหายละอุ้ยสวยละสวยละอันนี้สวยละไม่ตลกแล้วเงี้ยไม่ตลกละ เจ็บเจ็บเจ็บไอฉีอยู่ไหนวะไอฉีอยู่ไหนไอฉีไม่ได้อยู่แถวกลางๆนี่แล้ว เต็มเต็มนะฮะลุงโซนให้ลุงโซน damage รอบๆให้อันตรายอยู่นะไอฝั่งนู้นมันแบบเก็บกดจัดเลยโดนกดดันมาเยอะ <laughs> หักรถกลับแทบไม่ทันแล้วเมื่อกี้คือหักจนพวงมาลัยแทบหลุดแต่เมื่อกี้น้องยุ้ยนี่มันโกงมากเลยมันเช็คทุกพุ่มอะ ตายนะฮะ assist ยิ่งกว่า roam นะบอกเลยน้องยุ้ยทีนึงไวโอทีนึงก็เรียบร้อยนะแตก ร้อยครับโซนด้วย damage ฝั่งนู้นน่าจะร้องโอยกันไม่พักนะ